นะครับเพื่อฝึกความชำนาญนะครับ เราก็มาทำแนวข้อสอบการชั่งน้ำหนักวัตถุ อีกครั้งหนึ่งนะครับเขาบอกว่านักเรียนในร้อย B นะครับยืนชั่งน้ำหนักอยู่บนแท่นไม้ติดล้อที่ไม่มีความฝืด ซึ่งอยู่บนพื้นเอียงทำมุม สี่สิบห้า องศากับแนวราบดังรูป ถ้าปกติเขาหนัก หกร้อย นิวตัน จงหาว่าตาชั่งจะอ่านน้ำหนักของเขาได้เป็น กี่นิวตัน กรณีนะครับ ที่นะครับ ชั่งน้ำหนักของวัตถุนะครับแล้วก็ถลายลงมาตามพื้นเอียงนะครับ ที่ไม่มีความฝืดนะครับทิศทางก็จะ ถลายลงมาทางนี้นะครับ เขาก็ถามว่าตาชั่งนะครับจะอ่านน้ำหนักได้เท่าไหร่ก็คือ n นะครับ n ก็คือน้ำหนักที่ตาชั่งอ่านได้ เราก็ใช้สูตรนะครับ n เท่ากับ mg cos theta ยกกำลังสองเลย เราก็ได้ n เท่ากับ m ก็คือมวลนะครับ นักเรียนในร้อย B นะครับ ปกติเขาหนัก หกร้อย นิวตัน เพราะฉะนั้นมวลเขาก็คือ หกสิบ กิโลกรัม เพราะ W เท่ากับ mg นะน้ำหนักเท่ากับมวลคูณด้วย ค่า g ก็คือ สิบ เพราะฉะนั้น มวลอย่างเดียวก็เท่ากับ หกร้อยหารสิบ ก็เท่ากับ หกสิบ กิโลกรัม เราก็มาแทนตรงนี้นะครับ เราคูณ g เท่ากับ สิบ cos เซตานะครับยกกำลังสองก็คือ มุม อ่ามุม สี่สิบห้า องศานะครับ โจทย์กำหนดมานะครับ เท่ากับมุม สี่สิบห้า องศานะครับนี่ครับ โจทย์บอกทำมุม สี่สิบห้า องศานะ มุมตรงนี้ก็คือ สี่สิบห้า องศา เราก็คูณนะกับ cos สี่สิบห้า องศานะครับ ยกกำลังสอง เราจะได้ n เท่ากับ หกร้อยนะครับ cos สี่สิบห้า ก็คือรูทสองส่วนสอง แล้วก็ยกกำลังสองนะครับ ก็ได้เท่ากับหกร้อย รูทสองยกกำลังสอง คูณสองนะครับ ส่วนที่สองยกกำลังสองก็คือสี่ เราได้เท่ากับอันนี้เราก็ตัดกันเนี่ย สอง หนึ่งนะครับสอง สองเป็นสี่ก็เป็นหกร้อยส่วนสองนะ ก็ได้เท่ากับสามร้อยนิวตัน น้ำหนักที่ตาชั่งจะอ่านได้นะครับเท่ากับ สามร้อยนิวตันนะครับข้อนี้ก็ตอบ ข้อที่หนึ่งอ่ะไม่ยากนะครับถ้าน้องเจอโจทย์ลักษณะอย่างนี้นะครับก็ใช้สูตรได้เลยนะครับ ก็เพียงแค่จำสูตรได้แล้วเอาสูตร เอาสูตรไปใช้เป็นแค่นั้นเองนะครับ n เท่ากับ mg cos theta ยกกำลังสอง เพื่อความชำนาญเรามาฝึกทำโจทย์ลักษณะแบบนี้นะครับอีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็บอกนักเรียนในร้อย A ยืนชั่งน้ำหนักบนพื้นเอียง ไม่มีความฝืดซึ่งทำมุม หกสิบ องศากับแนวดิ่ง ได้น้ำหนัก ห้าร้อยยี่สิบห้า นิวตันจงหาว่าเขามีมวล กี่กิโลกรัมอ่าก็ตามรูปนะครับนักเรียนในร้อยก็ยืนชั่งน้ำหนักนะครับ บนแท่นไม้นะครับที่ติดล้อนะครับ ทิศทางก็คือมันก็ต้องถลายลงตรงนี้ใช่ไหมครับเขากำหนดมุมนะครับว่าทำมุมหกสิบองศากับแนวดิ่ง ก็คือตรงนี้นะครับหกสิบองศากับแนวดิ่ง เพราะฉะนั้นมุมที่เหลือนะครับ ตรงนี้ตั้งฉากครับทางด้านนี้ก็คือ สามสิบองศานั่นเองนะครับเราต้องรู้นะครับโจทย์ข้อนี้ก็คือเขาต้องการให้เรารู้ว่ามุมตรงนี้จะเท่ากับ สามสิบองศาเสร็จแล้วเราก็แทนค่าในสูตรโจทย์บอกว่าเขาอ่านน้ำหนัก นะครับ ตาชั่งอ่านน้ำหนักได้ห้าร้อยยี่สิบห้านิวตันนะ N ตัวนี้ก็คือน้ำหนักที่อ่านได้จากตาชั่งใช่ไหมครับก็กลายเป็นห้าร้อยยี่สิบห้านิวตันเท่ากับมวลคือสิ่งที่โจทย์ให้หานะครับ แล้วก็ G เท่ากับสิบ cos ก็ใช้มุมนี้นะครับ ก็เป็นคูณกับ cos สามสิบองศายกกำลัง สองนั่นเองนะครับก็ได้ห้าร้อยยี่สิบห้านะครับเท่ากับ m คูณสิบ cos สามสิบองศาก็ รูทสามส่วนสอง แล้วก็ยกกำลังสองนะครับ เราก็จะได้เท่ากับ ห้าร้อยยี่สิบห้านะครับ คูณ m แล้ววงเล็บสิบ รูทสามนะครับส่วนสองยกกำลังสองก็กลายเป็นเท่ากับสามส่วนด้วย สี่ เราก็หา m ในการย้ายข้างนะครับ m ก็เท่ากับ ห้าร้อย ยี่สิบห้าคูณ สี่ ส่วนด้วยนะครับ ตัวนี้สามไปคูณสิบก็เป็นสามสิบก็ส่วนด้วย สามสิบอ่านี้ย้ายข้างน้องๆต้องเป็นแล้วนะครับเสร็จแล้วอะไรเราตัดได้เราก็ตัด อันนี้ตัดก่อนนะครับเอาสองตัด สอง สองเป็นสี่นะสอง สิบห้าเป็นสามสิบนะครับก็กลายเป็น เท่ากับ ห้าร้อยยี่สิบห้านะครับส่วนด้วย สิบห้าคูณสอง ห้าร้อยยี่สิบห้าส่วนสิบห้าได้เท่ากับ สามสิบห้า สามสิบห้าคูณสอง ได้เท่ากับ เจ็ดสิบกิโลกรัมนะครับ มวลนะครับ ของนักเรียนในร้อยนะครับ A ก็ได้เท่ากับ เจ็ดสิบกิโลกรัมข้อนี้ก็ตอบข้อที่สามไม่ยากนะครับก็เป็นโจทย์ในลักษณะที่ว่าถามกลับนะครับไม่เหมือนข้อที่แล้วนะครับคือกำหนด กำหนดน้ำหนักที่อ่านที่ตาชั่งได้นะครับแล้วก็ถามหามวลนะครับของนักเรียนในร้อยที่ยืนอยู่ บนตาชั่งนะก็คือเนี่ยนะยืนบนตาชั่งว่าได้เท่ากับเท่าไหร่ เราก็แทนค่าแล้วก็หา มวลออกมาแค่นั้นเอง มาดูฝึกทำโจทย์อีกรูปแบบหนึ่งนะครับก็บอกในร้อย บี ชั่งน้ำหนักอยู่บนแท่นไม้ติดล้อที่ไม่มีความฝืด เมื่อยืนนะครับซึ่งยืนอยู่บนพื้นเอียง ซึ่งอยู่บนพื้นเอียงดังรูปนะครับปรากฏว่าเขาอ่านน้ำหนักได้หกร้อยนิวตันถ้าปกติเขามีน้ำหนักแปดร้อยนิวตัน จงหาว่าพื้นเอียงทำมุมเท่ากับ เท่าใดกับแนวระนาบอ่านะครับโจทย์ลักษณะนี้ก็ กำหนดอะไรมาบ้างเราก็ดูนะครับ โจทย์กำหนดมาว่านะครับตาชั่งอ่านน้ำหนักก็คือ N นะครับ เท่ากับหกร้อย แล้วก็บอกว่าโดยปกติแล้วนะครับ นักเรียนในร้อย B เนี่ยหนักก็คือคนนี้นะ เขาหนักนะครับก็คือ W ของเขาเนี่ยเท่ากับ แปดร้อย นิวตัน โอเคไหมครับแล้วโจทย์ถามว่านะครับ มุมนะครับที่กระทำตรงนี้นะ เท่ากับกี่องศา เราก็แทนเลยนะครับจากสูตร n เท่ากับ mg cos เซตายกกำลังสอง n ก็คือน้ำหนักที่ตาชั่งอ่านได้คือหกร้อยนะครับ mg ก็คือ น้ำหนัก ของ นักเรียนในร้อยคนนี้นะครับเขากำหนดมาคือแปดร้อย แล้วก็ cos เซตายกกำลังสองเลยนะครับ เราอยากรู้ cos เซตาได้เท่าไหร่เราก็ย้ายข้าง cos เซตายกกำลังสองก็เท่ากับ กลายเป็นหกร้อยส่วนด้วย แปดร้อย ส่วนตัดที่หน้าหกส่วนแปดก็ สองครับสอง สามเป็นหก สอง สี่เป็นแปดได้สามส่วนสี่เพราะฉะนั้น cos เซตานะครับยกกำลังสองเท่ากับ สามส่วนสี่ นะครับแล้วเขายกกำลังสองทั้งสองข้างนะครับ ตรงนี้ก็จะเหลือ cos เซตานะครับเท่ากับ ต้องใส่ square root ทั้งสองข้างนะครับเพื่อจะให้ root ตรงนี้หายไปนะครับ ถ้าพี่ใส่ root ทั้งสองข้างใช่ไหม ปึ้งตัวนี้ก็จะเหลือแค่ cos นะครับตัวนี้ก็กลายเป็น root สามส่วนสี่ เพราะฉะนั้นก็ cos เซตาเท่ากับ root สามส่วน root สี่ มันคือ root สามส่วนสองนั่นเองนะ root สี่เท่ากับ สอง cos มุมอะไรได้ root สามส่วนสอง นะครับ cos เซตาอะไรได้เท่ากับ root สามส่วนสองเพราะฉะนั้นมุมเซตาก็เท่ากับ สามสิบองศาเพราะ cos สามสิบองศาเท่ากับ root สามส่วนสอง ตรงนี้ก็ได้สามสิบองศาไม่ยากนะครับ โจทย์ข้อนี้ก็คือเขาถามกลับ โดยกำหนด n มาให้ mg มาให้ แล้วหามุมนะครับ ที่เขาทำกับพื้นราบนะครับ ก็คือหา cos เซตา ว่าได้เท่ากับเท่าไหร่ น้องๆก็ไปลองฝึกทำดูนะครับแนวโจทย์อย่างนี้ ชอบออกนะครับในแนวข้อสอบ ของโรงเรียนเตรียมทหาร